แฮปปี้มองมองข่ายเอาไว้เลยมุ่กใส่เลย That's not close to anyone I mean uh, uh, How a t o e r t h e r Is it n Is it close t เอ How a b o Is it next? Is it close to the road? Yeah กำลังหาที่ตั้งเต็นท์อยู่นะคะ Is it we can put anywhere or they have the sign for us o h anywhere กำลังหาที่การเต้นอยู่นะคะราวซอตติดแก้มเอ้ยเอ้ยอ้ o อา r there o อ้โห้เนะ y อ a h m ี d d l e a อ next to t อ่ามินนั t ทู t h ิสมาร์ด n I าม h นจะเป็นโอเคอย่งนี้นะไม่ใก o ้กับคนจุกคนอ่า n ินโอเคโถึงแนะคะบรรยากาศดีมากเลยเหมือนฝนจะตกเลยโอเคโนเคโอเคอเคโอ้ยยยนย โอเคโอเคเดี๋ยวเอาของลงก่อนนะคะ